1 2 3ว้าย
เอ๊ะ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 
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาสุ่มกาชา Fushu กับชุด Summer Special ใครนะคะที่อยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่า Fushu ฉัน I4 แล้วนะคะ เราก็เลยจะสุ่ม skin ให้ชีเนาะ skin ชีก็จะสวยมากนะคะ skin นี้เน่ ทุกคนในการทำนะคะก็จะมี 25 ปีซึมคือได้นี้นะ นี่เราก็ได้นี้นี่นี้นี้นะคะ ถ้าได้เกินนะ เราก็จะมาซื้อน้ำนะคะน้ำวนนะ แล้วก็มีแว่นด้วยนะคะ แว่นสวยแบบนี้เลย แล้วก็ emote อ่ะ emote ปรับฟองสบู่ปูดๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เดินเตาะแตะเป็นเป็ดนะ เป็นเป็ดนะคะได้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้นะฮะ blah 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 นี่ก็จะเป็นแบบ โตขึ้น แล้วก็นี่ก็ทุบพื้นนะฮะสวยมากคุณแม่ มันจะเป็นเป็ดกับกาบ เราก็มีอยู่ทั้งหมดนะคะ รวมตัวนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 89 โลนะคะ แต่คือการันตี 90 โลนะทุกคน ถ้ามันเกลือจริงๆฉันก็ต้องทุ่มอ่ะสักหนึ่งลูก นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาสุ่มกันเลย1 2 3ว้าย ว้ายว้ายว้าย มา ว้าย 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 โม ว้าย เพราะว่ากาชาน่านะคะเป็นของคิดว่า เท่าที่คิดนะ เดาคิดว่าน่าจะเป็นของจื่อริ้ว แล้วเราไม่เล่นจื่อริ้ว เราก็เปิดต่อไหมเพื่อเอาปีซึมไหมใจหายแวบ แก หูเราได้โลไวมากเลยนะ83โลอะมาค่ะเรามาสุ่มกันต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาให้ได้ปริซึมนะคะนี่เดี๋ยวเราเอาให้ได้ปริซึมเนาะโอ้ย 0.3% นะคะไปลุยกันต่อ ปึ้ง เกือบใจหวั่นว้ายกูได้เข้าเหรอ มองกูเห็นพี่กูอะสุ่ม Fushu การันตียังไม่ได้ท่าหวาบอะอ๋อนี่แหละตัวแม่ DNA 2 มา สุ่มกันต่อค่ะทุกคน ปึ้ง เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ ยังได้วับซ้ำมามึง ต่อค่ะทุกคน โอ้ยเริ่มละ อันนี้ยังไม่ได้ โอ้ตกใจนึกว่าทอง ปึ๊บ โอ้ม่วงโอเค น่าจะการันตี ปึ๊บ ปึ้ง ว้าวว้าว โอ้ยแล้วก่อนการันตี โอ้ยมากโอ้เหลือ90โลจริงเห็นไหม ว้าย ไอสี่แล้วค่ะไอสี่แล้วค่ะ ชุดสวยค่ะ มาค่ะทุกคน skill effect ก็จะประมาณนี้นะเป็นเป็ด เป็ดน้อย ulti เป็นห่วงยางโอ้ยไม่สวยเลย ฉันผิดหวังกับเอฟเฟกต์มาก ทุกคนดูดิ นี่ดาบก็อุตส่าห์ทำสีให้นะเนี่ยโอ้โหเป็ดน้อยกับกาบโอ้โห เน่ก็สวยอีกแบบนะคะสีขาวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเขอโจอธิบายแบบละเอียดเลยว่าจัดบิวยังไงให้เก่งนะคะสำหรับเขอโจเอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บ